สวัสดีครับเพื่อนๆ นู่นเราเห็นบัวสวย ที่เขาปลูกไว้ในบ่อลึก เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นพันธุ์ไปปลูก บัวเหลืองครับ สีเหลืองสวยมาก ยังไม่รู้ว่าจะเอาได้ป่ะบ่อนี้ก็ลึกเหมือนกัน เราเตรียมผ้ามาเปลี่ยน วันนี้อย่าลงทุนลงน้ำไปกันเลย จะได้บัวต้นหนึ่งโอ้ยยากเกิน ลงทุนทุ่มทุนสร้างทุนเหลียวเนี่ย อ๋อ นี่ สวยไหมผูกคอไว้เดี๋ยวมันหลุด ต้องรอตลอดเวลา <laughs> ไปปลูกบ้านเราปลูกบ้านเราหน่อใหญ่ๆตอใหญ่ๆลึกมากครับบ่อนี้ลึกอึ๊บไปไปไปได้แล้ว ลงทุนเลยเนี่ยจะมัดคอแต่นี่ดูดูดูใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห มาไล่ทั้งทีลงทุนนะดูดินี่สวยไหมสุดยอด เดี๋ยวไปเพาะพันธุ์ไว้แล้วเพื่อนๆต้องการ มารับได้ที่บ้านแพ้วกอละ100 <laughs> ขายไปในตัว